เรื่องอาคมค่ะเมื่อคืนออกอากาศเป็นตอนแรกนะคะเรียกว่ากระแสในโลกโซเชียลนี่ดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมในเรื่องของมุมภาพหรือว่าโทนสีของละครค่ะที่บอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับละครสืบสวนสอบสวนก็ดูแบบลึกลับนะคะ
ค่ะ
แต่คนที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆเลยเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากเจมส์มานะคะหรือว่าทรงกรดหรือว่าคิมค่ะขโมยหัวใจสาวๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เขาตั้งทีมแล้วนะคะเปลี่ยนจากสมาคมแม่บ้านทานเค็มจากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนั้น
ค่ะ เป็น
เขาเป็นหมอหมอโรคไตใช่ไหมคะเป็นแม่บ้านสายเวทค่ะ
ค่ะ อ๋อต่อไปเราก็ต้องเป็นแม่บ้านสายเวท
ใช่ค่ะแล้วก็คอยสังเกตกันนะคะว่าเรื่องนี้เจมเหมือนได้ใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้นโอ้คนดูเขาดูละเอียดนะคะทั้งเรื่องของการใส่แว่นไว้ที่ท้ายทอยแล้วก็กับอ่าเมื่อคืนมีฉากที่เราได้เห็นแล้วนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เจมชอบเล่นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนอกจากนี้ค่ะคนก็ยังชื่นชมพี่น้องฝาแฝดก็คือทีเกื้อกับคุณหมอเอื้อการเวลาทั้งคู่เนี่ยเขาใช้กระแสจิตคุยกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ให้กำลังใจและกันกับฉากที่บอกว่าเจอพรุ่งนี้ก็ทุกพรุ่งนี้จะกังวลให้มันทุกข์ทำไมตอนนี้เป็นฉากคู่ที่ดีมากๆเลยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะและตัวอย่างตอนต่อไปที่จะออกอากาศในคืนนี้ค่ะแฟนละครจะได้ลุ้นกันนะคะว่าเมื่อทรงกรดกับทีเกื้อปะทะกันจะเป็นยังไงจะยอมถอดหน้ากากตามคำสั่งของทีเกื้อหรือไม่